เทปเนี้ยแอดมินได้ inspiration มาจากเรื่องของ Shaman King Shaman King เป็นการ์ตูนอนิเมะที่กล่าวถึงคนที่มีวิญญาณ สามารถสื่อสารกับวิญญาณ แล้วก็รวมร่างกับวิญญาณมาต่อสู้กันได้ และตัวเอกตัวหนึ่งที่อยู่ในใจแอดมินมาตลอดก็คือมาดามจีนส์มาดามจีนเนี่ยเวลารวมร่างกับวิญญาณ แล้วปล่อยท่าไม้ตาย หญิงพรหมจรรย์บุหลันด้านเมฆออกมาอุ้ยการทำลายล้างเนี่ยอันตรายมาก ชีจะออกมาจากกล่องเหล็กที่มีหน้าของหญิงสาว และตอนที่ชีออกมาจากกล่องเนี่ยตัวของชีก็จะเป็นร่างกายที่เปลือยเปล่า ไม่มีอาภรณ์สักชิ้น ตามตัวก็จะถูกหนามจิ้มจนเลือดไหล ปล่อยพลังออกมาที่ไหน คนก็ต้องหมอบคาบลาบแก้วทุกคน แล้วก็เรียกไม้ตายนี้ว่า Iron Maidens หรือสตรีเหล็ก ถ้าเกิดแปลตรงตัว
アイアンメイデンジャンヌ様である。アイアンメイデンジャンヌ様である。
Iron Maiden จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของเครื่องทรมานชนิดหนึ่งที่ใช้ในยุคกลางค่ะ แต่ว่าแอดมินคิดว่าคนที่สร้างเรื่อง Shaman King ขึ้นมาคงได้ inspiration จากเครื่องทรมานนี้ แล้ว Iron Maiden มีอะไรพิเศษล่ะคะ ทำไมผู้สร้าง Shaman King ถึงได้หยิบยกขึ้นมา มีค่ะ Iron Maiden เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องทรมานที่แปลกใหม่ เพราะว่าเป็นกล่องเหล็กรูปทรงหญิงสาวเท่ากับตัวจริง เปิดออกมาล้วนเต็มไปด้วยลวดหนามทั้งสองด้านค่ะ การใช้งานก็ง่ายดาย โดยใช้นักโทษเนี่ยผลักเข้าไปเลย แล้วก็ปิดทั้งสองด้านทันที ฝาที่มีหนามแหลมต่างๆ ก็จะทิ่มแทงนักโทษผู้โชคร้ายคนนั้น แผลก็จะถูกกดทับ แล้วก็ด้วยลวดหนามที่แหลมเนี่ยจิกเข้าไปในเนื้อใช่ไหมฮะ เลือดก็จะไหลออกมาเต็มพื้นเลยค่ะ วิธีการทรมานเนี้ยไม่ต้องการให้ตายในทันที แต่ให้การเสียเลือดอย่างช้าๆจนตาย ได้มีการบันทึกว่าส่วนใหญ่นักโทษจะเสียชีวิตภายใน 2 วันที่อยู่ใน Iron Maiden เทปนี้เราก็จะมาเจาะกันดูว่า เครื่องทรมานซีเร็กหรือหญิงพรหมจรรย์บุหลันด้านเมฆนั้นมีจริงหรือไม่ แต่ขอให้เข้าใจบริบทของการทรมานในสมัยยุคกลางของยุโรปก่อน การทรมานนักโทษหรือผู้ต้องหาให้พูดความจริงในสมัยนั้น ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาวิสัยชนค่ะ กฎหมายสมัยก่อนก็ไม่ได้ระบุว่าถ้านักโทษคนนี้ทำผิดอะไรต้องโดนทรมานแบบไหน เอาที่ตามใจกระทรวงราชทัณฑ์ตามฝันใฝ่เลย แล้วปกติคนเราอ่ะก็มักจะพูดความจริงเมื่อต้องผ่านพบกับความเจ็บปวดใช่ไหมฮะ อย่างเช่นตัวแอดมินเนี่ยแค่โดนยุงกัดทีเดียวพูดความจริงเลยค่ะ ไม่มีโกหก ดังนั้นพวกกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็เลยสร้างเครื่องทรมานต่างๆออกมาเพื่อที่จะ extract ความจริงจากนักโทษเหล่านั้น อย่างที่เห็นในรูปก็มีการสร้างเครื่องดึงแขนขา ถัดไปเรียกว่าชิงช้าเปร และอันสุดท้ายก็คือม้านั่งไม้ค่ะ แต่อันที่แอดมินคิดว่าเก๋ไก่ชไรด้าชลล่าเนี่ยก็คือ Iron Maidens ตามความเข้าใจเนี่ยคนจะคิดว่า Iron Maiden นั้นสร้างและมีการใช้งานจริงในสมัยยุคกลางของยุโรป แต่ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์กลับไม่มีเขียนไว้เลย หรือแม้แต่ว่าสิ่งที่เป็นหลักฐานของ Iron Maiden เช่นกล่องเหล็กก็ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นของยุโรปยุคกลาง และหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยก็หาได้ในปลายปี 1800 หรือไม่ก็ตั้งแต่ปี 1900 เป็นต้นมา เรื่องของ Iron Maiden ก็เริ่มที่จะผุดขึ้นมาตามที่ต่างๆในยุโรป พร้อมทั้งคำบอกเล่า วิธีใช้อันน่าสยดสยองค่ะ และ Iron Maiden ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นในงาน World Fair Chicago ปี 1893 เพราะว่ามีคนนำเครื่อง Iron Maiden มาแสดง แล้วก็กล่าวว่าอันนี้เป็นของจริง พร้อมทั้งเอาไปตระเวนทั่วอเมริกา สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนทุกคนได้รู้จัก จนเรื่องของ Iron Maiden นั้นยิ่ง popular และแพร่หลายมากขึ้น ส่วนหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยกลับอยู่ในงานเขียนของนักเขียนชาวเยอรมัน นามว่าโจฮันฟิลิปส์ นายฟิลิปเนี่ยเขียนและก็กล่าวว่าการลงโทษผู้ปลอมแปลงเหรียญกษาปณ์ในปี 1515 การลงโทษนั้นคือมีการสร้างกล่องเหล็กขึ้นมา รูปทรงคล้ายหญิงสาวบริสุทธิ์เท่าตัวจริง นักโทษที่ขโมยเหรียญกษาปณ์จะค่อยๆโดนยัดเข้าไปอยู่ในกล่องเหล็ก แล้วก็ปิดประตูเหล็กทั้งสองอันทันที โดยหนามแหลมๆจะถูกแทงเข้าที่ขาขวา ขาซ้าย และตามเนื้อตัว เนื้อตัวจะเกิดรอยยุบ และเลือดก็จะไหลออกมาไม่หยุด และตายอย่างช้าๆใน2วัน แต่เอ๊ะ นักเขียนโจฮันฟิลิปเนี่ยเขาเกิดในปี 1759 แล้วก็มาบอกว่าเรื่องนี้เกิดปี 1515 แต่ว่ายุโรปยุคกลางเนี่ยมันห่างจากนั้นไปตั้ง 500 ปีที่แล้ว แล้วนายโจฮันมโนคิดมาเองเหรอคะ และงานเขียนของเขาเนี่ยก็ไปจุดประกาย inspiration ให้นายแมทธิวพีคอกขึ้นมาอีกค่ะ นายแมทธิวพีคอกเนี่ยเป็นนักสะสมของสมัยวิกตอเรียชื่อดังที่ใครๆก็รู้จัก ก็เกิด inspiration อยากจะเห็น Iron Maiden ของจริง ก็เลยให้ช่างเนี่ยสร้างขึ้นมาโดยใช้จินตนาการของตัวเองเป็นหลัก และก็ขาย Iron Maiden เวอร์ชันแรกเนี่ยให้กับพิพิธภัณฑ์ที่เยอรมนี พอพิพิธภัณฑ์ในเยอรมนีได้รับไปก็ไป PR อย่างหนัก และก็ทำให้คนเหล่านั้นเชื่อว่า Iron Maiden นั้นมีจริง ตำนานและวิธีใช้อันหยดสยองนั้นเป็นความจริงค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายในปี 1945 เยอรมันเนี่ยโดนถล่มอย่างหนัก แล้วก็มีลูกระเบิดลูกหนึ่งตกไปที่พิพิธภัณฑ์อันนั้นพอดีเลย ทำให้ Iron Maiden เวอร์ชันแรกนั้นถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง แต่ว่ามันก็มีคนหัวใสอีกละค่ะ พอเวอร์ชันแรกถูกทำลาย เวอร์ชัน2 ก็ตามมาเลยค่ะ แล้วเวอร์ชั่น2เนี่ยก็โดนประมูลไปในปี 1960 แล้วก็ถูกนำมาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์เครื่องทรมานยุคกลางของยุโรปณประเทศเยอรมนีจวบจนถึงทุกวันนี้ ก็เลยยิ่งตอกย้ำให้คนปัจจุบันคิดว่ายุคกลางนั้นช่างป่าเถื่อนสีนี่กระไร ความจริงแล้วเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาจากความมโนของนายจอห์นสันในปี 1800 ต่างหาก ช่วงเวอร์ชันแรกของ Iron Maiden เนี่ยเป็นแค่กล่องเหล็กรูปหน้าหญิงสาว แค่พอ popular แต่พอยิ่ง popular ก็มีผู้กล่าวเสริมเติมแต่งเข้าไปอีก เรื่อง Iron Maiden ก็โดนเสริมเข้าไปว่ารูปของหญิงสาวที่อยู่ข้างหน้ากล่องเนี่ยจริงๆคือรูปของพระแม่มารีผู้ศักดิ์สิทธิ์ฮะ พระแม่มารีเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเป็นหญิงสาวพรหมจรรย์ที่ให้กำเนิดพระเยซูโดยไม่มีสวามี ฉบับเนี้ย Iron Maiden ก็เลยกลายเป็นการ boost up ขึ้นมาอัปเกรดว่าเป็นสาวบริสุทธิ์ไปด้วย แถมก็มีการลือกันว่า Catholic Church เนี่ยยังใช้ Iron Maiden ในการทรมานพวกผู้หญิงนอกรีต พวกเป็นแม่มดทำให้คนเนี่ยกลัวกันเข้าไปอีก บางคนเชื่อว่าก่อนที่นักโทษเนี่ยจะถูกหนีบ จะเห็นรูปนิมิตของพระแม่มารีพุ่งออกมาด้วย และอาจจะมีคนถามว่า อ้าวแอดมินคะ ถ้าเครื่อง Iron Maiden เนี่ยไม่เคยมีอยู่แล้วไซแล้วคุณโจฮันเนี่ยไปได้แรงบันดาลใจมาจากที่ไหน จริงๆก็พอมีเค้านะคะ เพราะว่าในกรีกโบราณช่วงปี 100 BC เนี่ยนักประวัติศาสตร์นามว่า Polybius ได้บรรยายเครื่องทรมานชนิดหนึ่งคล้ายๆ Iron Maiden ว่า ผู้นำเผ่าสปาร์ตันชื่อว่านาเบสได้สร้างรูปปั้นเท่าตัวจริงของภรรยาขึ้นมา แล้วก็ตกแต่งรูปปั้นนั้นด้วย accessory แปลกๆ เมื่อถึงเวลาเก็บภาษี แล้วจับได้ว่าใครเลี่ยงภาษี ก็จะบีบบังคับให้ผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยมากอดรูปปั้นแบบเต็มรัก เอ้า แค่กอดรูปปั้นเนี่ยมันจะทรมานเป็นการลงโทษคนเลี่ยงภาษีได้ยังไงคะแอดมิน แอดมินอย่ามาแบ๊บๆเชื่อแอดเถอะค่ะ เป็นการลงโทษที่เจ็บสุดๆ เพราะว่าผู้นำสปาร์ตันคนนี้เอาเหล็กแหลมเนี่ยไปแปะตามแขนขา หน้าอกและลำตัวของรูปปั้นค่ะ เวลาที่ใครมากอดจะโดนทิ่มแทงอย่างเจ็บหนัก อย่างเช่นรูปที่เอามาขึ้นให้เห็นนี่เลยค่ะ ดังนั้นคนไหนชอบไม่จ่ายภาษีจงดีใจเถอะค่ะว่าเกิดในยุคปัจจุบันนี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณจะต้องโดนอู้อู้อาอา sensation แล้วก็มีเครื่องทรมานอีกแบบหนึ่งที่พอจะใกล้เคียงเหมือนกัน แต่จริงๆไอ้เครื่องสตรีเหล็กในอดีตอันเนี้ยมันมีชื่อว่าถังแห่งความอับอาย ก็คือชื่อก็บอกไปแล้วว่าเป็นถังแห่งความอับอาย คือมันไม่ได้ใช้เป็นเครื่องทรมานอะไร เป็นการสร้างความอับอายมากกว่า วิธีการคือให้นักโทษเนี่ยเข้าไปอยู่ในถังที่ทำจากไม้ โดยให้หัวและขาเนี่ยมีอิสระตามที่ตัวเองต้องการเลยค่ะ แต่ว่าแขนเนี่ยจะถูกปิดอยู่ในถังรังไม้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไร มันเป็นแค่การทำให้อับอายซับซ้อนมากกว่า แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ Iron Maiden มาทรมานคนไหมคะแอดมิน มีค่ะ เพิ่งในปี 2000 กว่าๆก็มีคนใช้ค่ะ ถ้าใครยังจำซัดดัมฮุสเซนได้ และยังจำได้ว่ามีการถล่มเมืองอิรักอย่างอุ้ยหรูหราฝาคั่งเนี่ย คุณซัดดัมฮุสเซนเนี่ยมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าอูเดฮุสเซนอย่างที่เห็น อูเดฮุสเซนเนี่ยมีแต่เสียงเล่าลือว่าเป็นคนซาดิส ชอบที่จะทรมานคนอื่น แล้วก็ชอบข่มขืนหญิงสาวพรหมจรรย์อายุ 12 อุ้ยตายตายฟังแล้วน่ากลัว กลัวว่าอูเดเห็นแอดมินแล้วจะต้องใจ เพราะแอดมินนั้นบริสุทธิ์ แล้วก็มีการค้นพบว่าตอนที่สหประชาชาติไป bomb คฤหาสน์ของอูเดเนี่ย ก็มีคนไปค้นใช่ไหมฮะว่าในคฤหาสน์มีอะไรบ้าง ก็ปรากฏว่าเจอ Iron Maiden ค่ะหุยตายตาย แล้วก็ดูเข้าไปชัดๆ ก็ปรากฏว่าแหลมในตัวของ Iron Maiden เนี่ยมันทื่อ ก็อาจจะแปลได้ว่ามีการใช้กับคนแล้ว หรืออาจจะเพราะว่ามันโดนแรงระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งไปทำปฏิกิริยาทำให้เหล็กแหลมมันทื่อก็เป็นได้ แต่ก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยจากคนที่เขาโดนทรมานมาบอกค่ะ เขาบอกว่าคุณอูเดย์เนี่ยนะคะเป็นพวกซาดิสเวลาที่เห็นใครทำอะไรไม่พอใจเนี่ยก็ถูกลงโทษทันที ยกตัวอย่างเช่นอูเดย์เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าทีมฟุตบอลทีมชาติอิรัก แล้วเวลาที่ผู้แข่งคนไหนทำผิดพลาดเนี่ยจะถูกจับไปที่คุกค่ะ แล้วก็โดนทรมานอย่างสาหัส มีนักฟุตบอลตัวเก่งคนหนึ่งชื่อว่าอาเมดเนี่ยเคยปฏิเสธที่จะเข้าทีมชาติ คนของอูเดย์เนี่ยก็ไปจับอาเมดเนี่ยนะคะเอาไปขังไว้ใน safe house ค่ะ แล้วก็ทรมานอย่างหนัก จนคุณอาเมดต้องยอมร่วมทีมชาติทันที ส่วนโค้ชที่ชื่อว่าอัมมาบาบ้าเนี่ยเป็นโค้ชทีมฟุตบอลอิรักให้อูเดย์หลายสมัย แล้วก็รู้เลยว่านักกีฬาคนไหนเนี่ยถ้าเกิดว่า drop หรือว่า performance ตกขึ้นมานะคะจะโดนอูเดย์ซ้อมทำให้ผู้เล่นเก่งๆบางคนเนี่ยก่อนแข่งขันจะบอกว่าป่วยค่ะเพื่อจะเลี่ยงการลงโทษนี้ นั่นก็ทำให้แสดงว่าอูเดย์นั้นเป็นนักซาดิสโดยแท้ และการใช้เครื่อง Iron Maiden นั้นก็อาจจะมีการใช้จริงก็เป็นได้ เอาเป็นยังไงล่ะคะทุกคน ทุกคนอยากจะโดนลงโทษโดยการโดนเครื่องหญิงสาวบริสุทธิ์หนีบรัดหรือเปล่า แต่แอดมินไม่กลัวค่ะ เพราะว่าแอดมินชอบที่จะใช้ท่าสตรีพรหมจรรย์บุญหลันดันเมฆปราบผู้ชายทุกคน จบค่ะวันนี้